วันนี้มีเทคนิคดีๆ ในการใช้งานมือถือ samsung มาฝาก สำหรับคนที่ มีปัญหาในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store หรือ Galaxy Store เราสามารถเร่งความเร็ว ในการดาวน์โหลด ให้มีความเร็ว เพิ่มมากขึ้น และใช้เวลาในการดาวน์โหลดน้อยลง ด้วยการ เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเข้าไปที่ การเชื่อมต่อ แล้วเข้าไปที่การ ตั้งค่าเชื่อมต่อเพิ่มเติม เราจะเจอคำว่าดาวน์โหลด Booster จะมีคำว่าปิดอยู่ ให้กดเข้าไป ในการเปิด ดาวน์โหลด Booster ให้กดที่คำว่าเปิดตรงนี้ การเร่งความเร็วในการดาวน์โหลดมากกว่า 30 เมก จาก Galaxy App และ Play Store เท่านั้น โดยการใช้ Wi-Fi แล้ว และอินเทอร์เน็ตมือถือพร้อมกัน จะทำให้ เวลาในการดาวน์โหลดน้อยลง แล้วก็เวลาในการอัปโหลดหรือดาวน์โหลด แอปต่างๆ จะไว มากยิ่งขึ้น หากทำการดาวน์โหลดแล้ว ง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้ว หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ